สีสัตว์เนาะ
ก็ไม่ถึงไม่ไม่ไม่ถึง
แถวสีสัตว์ไหม
เกือบเกือบถึงแต่ไม่ถึง
ระหว่างทางใช่ไหมครับ
อยู่นี่ ครับเนี่ยไปจากนี่ก็ประมาณจากนี่ไปก็
อ๋อที่ผมผ่านมา
สามสิบสามสิบห้าโล
ที่ผมผ่านมาโรงงานน้ำตาลเดียวกัน โอ้
นี่
อันนี้คือไม่ได้ใช้แล้วนะครับโรงงานนี้
ครับ เขาเขาอะไร
แล้วเครื่องจักรไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ยังมีพวกมอเตอร์ตัวใหญ่เขาขนมาไว้นี่มันเป็นอะไรไปที่ที่โดดแล้ว
อ๋อ ตัวนี้เป็นเครื่องจักรหัวรถจักรเล็กเนาะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ว่าไอ้นั่นว่าภูมิเจ้าที่นะ
ไหว้แงเลยโอ้ยมาถ่ายแล้ว โอ้
ที่
<laughs> โอ้ยตาย
ไหว้ทุกคนแล้วลุงโอ๊ตมาคนงานรถมอเตอร์ไซค์เป็นรอยควายทุกเจ้า
เหรอครับโอ้ไม่ได้ไหว้ไม่ได้ไหว้เลยโอ้ย
บอกขอโทษเลยครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไหว้นะครับเต๋มันไม่นั่นนะไม่ได้
โอ้โห อ๋ออันนี้ตอนแรกผมนึกว่ามีอันนี้อันเดียว
มีหัวไก่มัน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 หัวนู้นมันก็เพิ่มมันแบบว่าชำรุดพอถึงไม่เอามาหัวชำรุดก็มี
อันนั้นคือหัวใหญ่ อ๋อ
มันพื้นปูระวังลื่นนะดู
ครับ เขาบอกว่าปลวก
มาผ่านมาหรือตั้งใจมา
ตั้งใจมาเลยครับ
อ๋อ
ไป อุตอ่าไปในเมืองมาแล้วก็จะมาทางนี้
อ๋อ
เดี๋ยวไหว้เจ้าที่ก่อน ขอดูคันใหญ่นะครับ ตอนแรกนึกว่ามีอันนี้อันเดียว อ๋อ
โอ้แต่แค่ลำปางหัวหนึ่ง
อ๋อมีลำปางด้วยนะครับโอเค โอ้ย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  <laughs> เสียวอ๋ออันนี้เองที่บอกว่าปลวกขึ้น ปลวกขึ้นแล้วนะครับอันนี้อันนี้เป็นหัวอันนี้แหละหัวหัวที่เขาเรียกว่า อ่ามาจากชื่อชื่อคันนี้เขาชื่อสำโรงฮะ มาจากสมุทรปราการ แต่คำว่าชื่อสำโรงอยู่ตรงไหนเอ่ย อันนี้ดูข้างนอกเนาะ โหใหญ่เบ้อเร่อเลย อุ้ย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  โอ้อันนี้ถ้าเทียบกับไอ้ที่ ที่ศิลาอาสน์นะฮะศิลาอาสน์ใหญ่กว่าเยอะเลยเนาะ
ใหญ่อันนี้ของโบราณเนี่ยผมทำใช้ฟืนนะ
อ๋อใส่ฟืนเลยเหรอฮะ
นี่ของโบราณนะใช้ฟืน
อ๋อโบราณกว่า
ของนี่ฟืนเยอะโอ้ยไม่ได้
อ๋อ
ไม่ใช่ฟืนนะ
อันนี้ใส่ฟืนเอาเนาะ
แต่ฟืนใช้ไฟโบราณมันมันยังไม่ค่อยมีนะ
อ๋อ โอ้โห มีสองหัวนะครับตอนนี้ โอ้แต่ ทิ้งไว้เลยเนาะโอ้เสียดาย
ลำปางคนไปปางลำปางก็มีปางก็ไม่ตกเอง
อ๋อเห็นครับแต่ว่าเขาเขาจะอนุรักษ์เขาเหมือนกับเขาดูแลดีกว่านี้ อันนี้โอ้แต่นี่ก็ ถ้าพูดถึงไอ้ ไอ้เนี่ยที่โรงงานเขาก็น่าทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ อู้นี่เก่ามากเลยอาคารนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้โห เป็นเรื่องปีแล้ว
โอเคครับก็ประมาณนี้ <laughs> โอ้